นะครับ หลังจากนี้นะครับ ตรงนี้ก็ นะครับนะครับวันนอกก็ได้เตรียมไอ้นี่ไว้นะครับแค่เส้นหมี่ เรียกหมี่โคราชนะครับ วันนี้ใช้อ่าหมี่โคราชหนองหัวฟาน นะครับอำเภอขามสแกแสงนะครับที่นะครับ ได้ส่งมาถึงครัว นะครับวันนอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงแต่ไม่ต้องใช้นะครับ แต่ว่าอาจจะใช้นิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็คือ จะใช้นี่เลยนะครับ น้ำมันถั่วเหลืองเนื่องจากว่าจะสะอาดนะครับ จะใช้สะอาดแล้วก็นี่คือน้ำปลาแท้นะครับ น้ำปลาแท้หยดทองเพราะผมจะกินเค็มนิดนึงนะครับ อันหลังจากแช่เสร็จแล้วนะครับอ่ะเราก็จะมาตั้งกระทะนะครับ เปิดแก๊ส นะครับ ผมก็จะใส่น้ำมันนะครับ ไปหน่อยๆนึงนะครับ เพื่อให้กระทะเขาอ่า เขาคลายตัวนะครับ เพื่อเพื่อจะให้เขาเกาะกระทะตรงนี้เสร็จแล้วก็คือเราก็จะมาเตรียม นะครับ ตั้งกระทะไว้ไฟอ่อนๆนิดนึง เสร็จแล้วก็นี่เลยครับ เห็นไหมครับ เราก็ใส่นี่เลยลงไป นะครับนี่คือน้ำหมี่ที่เขาปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนตรงนี้ง่ายนะครับ แต่ถ้าใครมีฝีมือก็จะนะครับ ไม่ต้อง ใช้ นะครับ แล้วก็คือใช้สูตรตัวเองแต่อันนี้เนื่องจากว่านะครับมันต้องปรุงไม่เป็นก็เลยจะต้องมานะครับ อ่า นะครับ มา ใช้เครื่องปรุงสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมหรี่ไฟนิดนึงเดี๋ยว นะครับอย่าแรงมากช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่ากระทะจะไหม้แต่ผมเนื่องจากว่าน้ำซุปเขาเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะใส่น้ำไปหน่อยนึง นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม นะครับ นะครับ นี่ก็คือเขาเดือดได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเตรียมเลย นี่เลยนะครับ นะครับ เราก็จะ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เดือดเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือไขมันแตกละลายเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็แวบเลยเอาหมี่ลงแล้วนะครับ ดูนะครับ ไปตัดใช้งี้เลยแวบ เรียบร้อยครับแค่นี้ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบเลย นะครับ เอาแล้วนะครับ ไม่ อาจจะใส่หมูใส่ไข่แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็จะทิ้งกระทะไว้นิดนึงแล้วก็จะริ้วมานี่เลยตู้เย็น <coughs> เราก็จะว่าเปิดตู้เย็นแวบนะครับ ช่วงนี้โควิดเข้านะครับ ตู้เย็นก็จะมีแต่น้ำ นะครับ กลางเดือนนะครับอ่ะก็จะใช้ไข่ลูกเดียวพอ นะครับวันนี้ก็คือจะใช้เนื่องจากอยู่คนเดียวเนาะพ่อบ้านเข้าครัวคนเดียว ก็จะเตรียมไว้ตรงนี้ผมใช้ อ่า นี่ครับ เห็นใบนี้ครับ ใบมะรุมนะครับ ตรงนี้นิดนึง อื นะครับเส้นหมี่ก็จะแข็งเพราะเนื่องจากจะต้องแช่น้ำให้อ่อนกว่านี้มันจะไว นะครับตอนนี้ผมก็เลยจะขออนุญาตใส่น้ำไปนิดนึง แล้วควันขึ้นเดี๋ยวไฟลุกเอาเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวกระทะนะครับจะเอาแบบไฟลุกก็ได้นะครับ นะครับ นี่ครับ อุ๊บอือ อืม โอ้รู้สึกเส้นจะแข็งนะเนี่ย ไม่รู้จะกินได้เมื่อวานก่อนผัด ไปแล้วรอบยังกินไม่ได้นะครับรู้จักว่า <coughs> เส้นแข็งจัด เนื่องจากเราแช่ไว้แป๊บเดียวอ่ะ นะครับปกติมันจะต้องแช่ให้อ่อนๆอ่อนๆเนี่ยนะครับ ควัน อืม อืม ดูนะครับ โอ้ยแล้วก็จะเหยาะน้ำอีกนิดนึง อือ เพราะเนื่องจากว่า เส้นหมี่ยังไม่ละลายตัวไม่รู้จะอร่อยไหมเนาะทีนี้ อืม นะครับอันนี้ก็คือเป็น สูตรเจ้าของเองที่ทำได้ปรุงสำเร็จแต่ว่าคือทำยังไงก็ได้ให้เส้นมันอ่อนน่ะที่เราจะต้องกินได้น่ะ นะครับ ไม่งั้นกินไม่ได้เลยอร่อยอยู่แต่เส้นถ้าแข็งจบ จบเฮเลยเพราะเนื่องจากว่าจะต้องแช่น้ำให้ ให้ให้ให้นานกว่านี้เพราะไม่งั้นเส้นหมี่เขาจะ นานแข็งอ่ะนะครับเพราะเนื่องจากว่า นะครับทีนี้ของผมก็จะมาใช้ตัวนี้นะครับ นี่ครับผมจะใช้เพื่อให้มันมีสีเขียว นะครับ นี่ครับเนี่ย ใบยอดมะรุมนะครับอย่างดีเลย ปลูกเองครับเนี่ย อุ๊บ แล้วก็ นะครับเพื่อให้มีสีเขียวลงไป นะครับ อื้อ นี่ครับ เสร็จแล้วผมก็จะตีไข่เลยนะครับเนี่ยเบ๊ะ อื้อ แค่มือเดียวอ่ะนะครับนี่ใส่ไข่ลงไปแล้ว อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับว่าครัวมือเดียวนะครับแล้วก็ต้องรีบคน นะครับดูอื้อแล้วก็เร่งไฟนิดนึง นะครับ นะครับแล้วก็หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณเนี้ยสำหรับคนคนเดียว นะครับนี่คือ ผัดหมี่โคราชหนองฟานผัดหมี่หนองหัวฟาน ไม่รู้อร่อยวะนะ นะครับเริ่มเส้นเริ่มอ่อนแล้ว เราก็จะมายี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 ให้เขาเนี่ยนะครับไม่ให้เกาะตัวกันมาก นะครับ แต่ผม เนี่ย นะครับ เนี่ยแล้วก็ให้มันแห้งๆ อื้อ นะครับเสร็จแล้วครับแค่นี้ นะครับง่ายๆเดี๋ยวเตรียมจานแป๊บหนึ่ง